เออตามมาตามมาตามมา เออไปดิไปดิไปดิตามมาตามมาตามมาเร็วแล้วใครมันตามมาด้วยวะนะ ไปเร็วไปเร็ว มันน่ากลัวอย่างวะ เออเร็วเร็วตามมาดิ โอ้ยมันโคตรน่ากลัว มายังมายังมายังรอ ไป มาเลยมาเลย เฮ้ย ตกใจ น้องไปข้างในอ่ะเฮ้ย ข้าวนั่นคือต้นไม้ใช่ไหมนะ เออตกใจนึกว่าพี่ข้าวต้มมัด แม่ง ป้าแม่งโคตรเงียบอ่ะ มันเงียบแปลกๆว่ะ เออตามมาดิตามมาดิเร็ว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  แม่งโคตรเงียบอ่ะตอนเนี้ย เฮ้ย ตกใจตกใจ เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย นานแปลกๆอ่ะ นานมาก ตามมายังตามมายัง เร็ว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  ตามมาตามมาเร็ว เราจะถ่ายทอดสุดแล้ว <laughs> ไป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  ไม่มีหรอก ไม่มีนะแม่ เออไม่มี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 ไป แม่ง แต่เพื่อนให้ไปไหนอ่ะ เฮ้ย ข้างล่างเราคืออะไรแบบไม่เห็นไหม เนี่ยมันคืออะไรอ่ะ เฮ้ยเราเป็นคนยากรู้เว้ย อ๋อ ก็คง เออ น่าจะค้อนไม้แล้วมั้ง ไม่ได้มีอะไรแล้ววะไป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  มันคงว่ามีใครตามมาเนาะ เดี๋ยวดีไอ้หัวแมวเอ้ยไปพวกแค่แมวไปหัวแมวไป เฮ้ยเช้าแล้ว เช้าแล้วเช้าแล้ว นี่เอาแท่งเนื้อเบอร์เกอร์มาด้วย คืออะไรไปบ่ บอยอ๋อทำอะไรก็ไม่รู้ ไปเฮ้ยไป ไปไปไป ป้ามันเงียบแปลกๆอ่ะ เออเสียงป้าคนเงียบมาตอนเนี้ย ไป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  มากันสองคนจะรอดไปเนี่ย แคมป์ที่หนึ่ง อ๋อ mark แล้วก็ mark นี่ก่อนโอเค mark เรียบร้อย เราอยู่ที่แคมป์หนึ่ง ไปต่อไง ไปไปไป ไปดิตอนนี้โคตรเงียบอ่ะ ยังไม่เจอพี่เขาต้มมัดเลยวะ เออก็คงงั้นแล้ววะ ไปใช่มันไม่จำเป็นละ โหทางโคตร ทุเรศอะ ทางไม่ทุรังจังวะ โอ้ โหแม่งยังก็ได้ปีนเข้าเลย มันก็ได้ปีนเข้าไม่ใช่เหรอวะ เออ ไปไป ตกใจนะว่าพี่ที่พลาดแม่งคน เกือบ ไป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  แต่งตัวเป็นอย่างเท่แม่งเอาปีนเข้า สู้ชีวิตที่พ่ายเลย ไปไปไป ยังไม่เจอพี่ข้าวต้มมัดเลยเนี่ย โอ้ยโอ้ยยุบดิเลือดมันก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ ไม่ก็มาไกลจังวะเนี่ย ไม่เงย ถึงครึ่งทางอย่างวะเนี่ย ไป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  ไป ไปดีไปดีไปดี เออดีก่อนมันจะมืดแล้วต้องรีบไปเถอะ ไปไป เออไม่รู้เดินเดินไปเถอะ เฮ้ยมันไกลจังวะ แม่งเหนื่อยแทนแล้ว เหนื่อยแทนตัวละครในเกมแล้ว แม่งไกลชิบหายเลย ทางก็โคตรสู้ชีวิตอะตกแร่ไม่ตกแร่วะ แม่งถ้ามีไฟที่แดงนี่ ไม่รอที่แคมป์ซ่องแล้ว โอ้โหไม่มีคนอยู่กับแคมป์เลยวะ มันไม่ได้หมดวะ ไม่รู้เรื่องพี่เจมแล้วไปเฮ้ยไปไปตามมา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  เราจะมัวรอช้ามืดไม่ได้เว้ย เดี๋ยวมืดเอาเราจะตายห่าว โดนพี่ข้าวต้มมัดจกไปแดก อ้าวเพื่อนตกไปได้ไงนะ ไม่รู้ตายไหมที่รู้มันตก โอ้โห ยากมากตรงเนี้ยต้องค่อยๆชิดริมไป ค่อยๆดันริมไปค่อยๆดันริมไป โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปแล้วโว้ย ไอ้เพื่อนคนนั้นบอกกูต้องเริ่มใหม่อีกแล้ว เออใช่ใช่ มาจุดไว้ที่แคมป์เฮ้ยถึงไหนแล้ววะ มันไกลแท้ เฮ้ยเหนื่อย เหนื่อยเหลือเกิน เฮ้ยเราเจอคนข้างหน้าเราด้วย นี่คนข้างหน้านี่ ไปไป อ้าว เพื่อนตายตัวนั้นต่อตา ลงไปที่เพื่อน เออไปพาพี่ลงไปด้วยไปเออพาพี่ลงไปด้วยขอบใจมากไอ้น้องไปแล้วเว้ย เออขอบใจมากน้องเอ้ยไปเถอะ ไม่ยุบก็พี่ตกมาบนหัวเธอ เขาเรียกว่าเอาชีวิตคนอื่น มันบอกห้ามลงน้ำเด็ดขาดไม่ใส่หมวกเจอตายเลย เพื่อนบอกมึงก็ไปก่อนสิ อย่ารอให้กูไปไหมเพื่อนบอก แม่งเอ้ยเมื่อกี้เกือบตกอะ แล้วมันก็ตกไปแกเพื่อนอ้าว ไม่ว่าจะเพื่อนตกเหอะ พี่ยังตกเลยน้องเอ้ย มึงลงไปสิเพื่อนมึงกลัวอะไร เอ้ย เพิ่มแล้วเพิ่มแล้ว ไม่ต้องหรอกอ้าวพอตายปุ๊บคล้องให้หมดเลย แม่งเอ้ย เออรอก่อนดิ จะรีบไปไหนล่ะเฮ้ย มาเดินเข้า สู้ชีวิตมาก เออมาตายสามกี่รอบแล้วนะ อันนี้คือเราต้องกระโดด มาแล้ว รอดแล้วโว้ย เพื่อนบอกคุณเหนื่อยนะ เพื่อนบอกกูเล่นมากี่รอบแล้วมึงรู้ไหม อ้าวบอกแกตายตัวเองตายแม่งเอ้ย คำพูดโคตรขัดกับการกระทำอ่ะ เฮ้ยมันเข้าไปถ้ำแล้วมาเลยเหรอนะถ้ำน่ะ เฮ้ยในถ้ำแบบว่าอะไรที่ไฟฉายเดี๋ยวเว้ย มันต้องมีอะไรแน่เลย เฮ้ยมา เอาแล้วไง ไอ้แม่งมามืดอะไรตรงหน้าถ้ำวะ ไปแล้วเนี่ย ตอนนี้เรามาบุกกันแล้วครับเราต้องเซลฟี่กันหน่อย ไป เฮ้ยเซนำจริงอะ ไปดีไปดี ฟ้าหลายสายดีไอ้ปาย ฟ้าหลายสายดี ไปดีเว้ยฟ้าไป อะไร เออก็ไปสิทางเนี้ย แม่งเอ้ยอ่ะทางตันอีเวน อ้าวไอ้ปลายมึงพามาทางนี้ทำไมเนี่ย เอ้ย เชื้อขนยักษ์เหลือเกิน เฮ้ยเสียงมันร่อนแปลกๆว่ะ ไอ้ปลายนำหน้าไปดิ มึงใจหายล่ะ แม่งพี่หลอกแน่ แกไม่รอดแน่ เฮ้ย เฮ้ย เห็นไหนเขาเข้าปะข้างล่างอ่ะ เห็นปะ ไอ้มันพี่ข้าวต้มมัดดีว่า ไม่มีอะไรแล้วมีไปดิเอ้ย คือไม่ได้ โอ้ยต้องขึ้นทางนี้ต้องขึ้นทางนี้ไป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  ขึ้นไปดิขึ้นไปดิ ขึ้นไปดิขึ้นไปดิ แล้วมันลงไปข้างล่างกันยังไงอ่ะ นี่ขึ้นมาแล้วนี่ขึ้นมาดิ ไปขึ้นไม่ได้ ไปไม่ขึ้นมาแล้วตามมา ไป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  ไปใช่ไปใช่ไปใช่ โห เป็นห่าชอบไปปีนเชือกจังเลยวะไอ้พวกนี้นี่ มาตามมาตามมา ฮะ มีหมดด้วยเหรอวะ งั้นไม่ต้องประหยัดแบตแล้วแหละ เดี๋ยวเรามาถึงแคมป์ที่3แล้ว ตอนนี้เรามาโผล่ดงต้นกล้วยแล้วไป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  ไปกันไปกัน ต้นกล้วยมันจะมีเมตานีป่ะวะ โอ้โหสว่างจ้าเลยเอ้ยอ้าไม่ตายแล้วไม่ตายเลยมันมาอ้า ไม่ตายเว้ยมึงมาดิ ไอ้ผีต้นกล้วยเอ้ย โอ้โหวิ่ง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 มาได้แล้วจึงมาได้แล้วจึงมาได้ เนี่ยไอ้กาก โอ้ยแม่งเล่นมาอย่างงี้แม่งโคตรน่ากลัวเลยวะ เฮ้ยโอ้ยมีจุดมาครับ เออทำไมไม่ตามพี่วะ กูว้า ไม่น่าเพื่อนมันมาแล้ว เฮ้ยมาแล้ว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  มันมาแล้ว วิ่งหนีเราอ่ะวิ่งหนีเราเลยอ่ะ มันมาเดี๋ยวมึงใจเย็นไอ้น้องมึงใจเย็นน้องนะว้าวมาดิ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  มาดิมาดิ วิ่งแซกไว้วิ่งแซกวิ่งแซก ได้มันจับเราได้มันจับเรา เฮ้ย มันเยอะจังวะ